สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแซมวิ่งนะ โอ้โห อันนี้แบบ อะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่ป่ะเนี่ย
เออ <laughs> เออ
สาระ สาระ
จะโกหกทำไม
ฮะ อย่างวะกูจะตลกทำไมเนี่ย
เอาแต่เราขึ้นแซมไงจะได้ จะได้ เอ่อ ถอดเฟรนไชส์ออกมา
สนใจอย่างเบิ่งหาดิ
เออเบิ่งลงไง โอ้ยตรงนี้ไม่ค่อยจะรอทันใดเราไปถ่ายรอๆเลย
ตรงนี้มันไม่ค่อยจะรอปานใด
เออ เออ ตรงนี้ก็คือกันนะ แม่น้องมาลอยกันสิบ่ มาลอยกันสิบ่ อันนี้เราจะตามแซมวิ่งไปเก็บสายไฟนะ อืม
แต่แซมวิ่งไปเก็บสายไฟบ่ซอยเก็บให้ โอ้ตลกอีก
เราถอดแบบออกกันออกมานะ
เออเราถอดแบบออก
ต่อไปแซมวิ่งจะขับรถแมคโครให้ดูนะทุกคน เขาขับไม่ค่อยเป็นแต่เขาก็ยังอยากจะขับให้ดู
สาระ ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่เขาก็อยากขับให้ดู
อันนี้จะเริ่มใส่เกียร์แล้วนะทุกคน เขาสตาร์ทเครื่องแล้วนะ
ไทยรีวะเนี่ย
ไอ้เลย
สาระ
เอ้ยไปไหนไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปวะ
โอ้อันนี้เอาขึ้นแล้วนะ โอ้เดินแล้วเดินแล้ว ไปไหนไปไหน
วะ
ไปไปไป
ฮะ
อันนี้เขาขับไม่เป็นนะทุกคน เขาอยากแสดงให้ดู
ไปวะ
เราจะตามไปดูกันนะ ฮัลโหล ไปใจนะไปใจ
เอ๊
อันนี้เขาขับมั่วนะแต่ก็ไปได้ โอ้น้ำเยอะมากเลย โอ้อันนั้นอันนั้นกายภาพบำบัดอยู่ เราตามมาดูนะทุกคน ไม่ค่อยจะคือเท่าไหร่เลย อันนี้เป็นอุ้ยแจม แจม สูงมาก อ่ะลงแล้ว อย่า พูดว่าอีจ๋า มาเบิ่งแซมขับซื่อๆ
แล้วข้าวผมแสดงไหม
อันนี้เขาขับเสร็จแล้วนะทุกคน
เขาขับเสร็จแล้วนะทุกคน
เออ เนาะ
เหรอ
เร็วเร็ว ลงมา
ดึงประตูเลยนะ
ดึงมาเป็น
ดึงดึงดึงออกจากพุ่น ดึงมองพุ่น ดึงออกพี่
อ๋ออันนี้ที่ดึงประตูแล้วทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะ
เออ เออ ดึง ดึงเอง ดึงเอง ดึงเอง
เออ
เออ เอาจะเป็นอย่างล่ะ เอาตายฮาเลย
เออเนาะลงมาลงมา อีหยังว่ามันคือเปิดยากแท้
ฮะ
มันคือเปิดยากแท้
มันน่าจะนาคมไม่พูดละ
อ๋อต้องหรอกยา ต่อไปเราจะไปไหนกันคะ
เก็บของ
อุ้ยแซมเกือบขาด เดินจนเกือบขาดเลยนะทุกคน
เกือบขาด
โอ้ยต่อไปแซมวิ่งคงต้องซื้อให้แล้วแหละ
อือหือเหรอ
เราจะติดตามชีวิตของแซมวิ่งค่ะ วันนี้ ชอบถ่ายคลิป น้องนะ เดี๋ยววันนี้น้องจะถ่ายคลิปแซมวิ่งนะ
ต้องเก็บของ
อันนี้กำลังเก็บของอยู่ เพราะว่าแซมจะขี้เกียจมากเลย ตอนเก็บของชอบใช้น้องนะ แต่ตอนนี้น้องถ่ายคลิปให้ก็เลย
เออ
ให้เก็บเองนะทุกคน
ทำไมต้องพูดไทยด้วยเนี่ย
พอดีว่าไม่ค่อยถนัดลาวเท่าไหร่
ถ้า ถ้าถ้าพูดไทยบ่ของก็บ่ต้องพูดนะ
บางทีก็จะตกลาวหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราก็เป็นไทยไม่ค่อยแท้เท่าไหร่อะเนาะ
อืม อ๋อ อืมอืม โอเค
อันนี้เออเราจะไปเก็บแล้วนะ อันนี้เป็นเครื่องสูบลมนะทุกคน
ใช้เครื่องสูบลม
ไว้สูบยางรถนะ
ใช้ ใช้เครื่องสูบลม
นี่เดี๋ยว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  อันนี้เอาเอาจะเอาไปเก็บแล้วนะ ตามตามไปเลยทุกคน
ซอยกับบซอย
แซมวิ่งยังไม่อาบน้ำเลยนะ ตั้งแต่เช้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เรียกไปอาบน้ำก็บอกว่าไม่อยากอาบนะ
ไอ้ยะ รีบไปอาบน้ำก็ไม่อยากอาบ
เรียกกินข้าวก็ไม่อยากกินสงสัยเขาจะลดความอ้วนนะ
เอ้ย
นี่เราเก็บของก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาแซมวิ่งไปกินต้มปลานะ
ไอ้ยะตัวปลาอยู่สิ
อยู่ สวนหน้า
ฮะ
อยู่หน้า
หน้าไผ่
หน้าลุงดอน
น้ำร้อน
เออหน้าลุงดอนน่ะล่ะ
น้ำร้อนสู่ปลา
อันนี้เป็นที่เก็บข้าวนะ ไว้เก็บข้าว อืม
เขาเรียกยุง
เออ นั่นแหละ
ที่เก็บข้าว ใช่ไง ไง
ลองดีๆ ต่อไปเราจะไปเก็บที่สูบลมรถนะ ซื้อเกือบให้ไหมเลยเกือบขาดแล้วเราเนี่ยงานกับบ่ได้แล้ว อันนี้นะทุกคน อันนี้แซมวิ่งก็เดินเกือบเปล่านะ
อีย
เดินตีนเปล่า
ไปล้างรถมาวะ
โอ้ โอ้ตาตุงมาแล้วนะทุกคน
ไอ้ยาตะตัว
เออ แม่เกือบขาด จะไปไหนกันคะเนี่ย
เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไก่แซมเด้อ
โอเคไป
ไปสายหา
ไปไหน
แซมพาน้องไปสายหาเด้อ
ได้เลย
เดี๋ยวว่าจะพามันยกล้อ อันนี้ยังเนี่ย
โอ้ยแม่ห่อข้าวมา
โอ
โอ
ให้
้ขอบคุณคร้ับ
ดูอันนี้แซมวิ่งยังไม่ได้กินข้าวเลยนะทุกคน
กางเกงเพิ่งจะซื้อมานะพี่เซม
เอา
โอ้โห
แค่จะไปเปลี่ยน
ก็ไม่อยากอาบน้ำไง
ก็เปลี่ยนกางเกงออกก่อนก็ได
ก็เป็นยัง
้
เราตุงไปแล้วนะทุกคน
เมดาเลยว่ะ
เออแม่ดาเลยแซมเพิ่งซื้อให้เมื่อวานน่ะ อันนี้อันนี้เป็นกางเกงที่เพิ่งซื้อให้เมื่อวานนะ แล้วแบบเอามาทำแบบนี้นะทุกคน อันนี้เป็นกล่องข้าวที่แม่
เหรอ
เอามาให้แซมวิ่งนะ
กล้องขอหน่อย
เออกล่องเขาหน่อย
กูหมอมาซอยอายกอย่างเลย
โอ้
มึงก็ต้องยกคนเดียวนักนัก
เอามาจากไหนล่ะ เอามาจากคน เอามาจากคน
ฮะ
เอามาจากคน
มาผู้เดียวนี่แหละ
เออเอาเอาผู้เดียว เอาเอาเขากล้องเขาไป
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวต้องมันต้อง
ลีล่ามาก
ฮะต้องเอาไม้เก็บก่อน มันหนักว่ะ
โอ้แค่นี้นะทุกคนไม้ไม้ท่อนแค่นั้นนะต้องขี่รถไถไปไถนะ
ก็
โอ้
ก็รวยอะครับ
ก็แบบมีรถเยอะเนาะ
ก็มีเออก็มีรถหลายคันอะก็อยากขับรถ
โอ้ อะไรครับเนี่ย
ก็อยากขับรถก็
ไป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  ไม่คืนเลยนะทุกคน
โอ๊ย ต้องเก็บสายยางนี่
เนี่ย
เก็บสายยาง
เดี๋ยวไปเก็บสายยางก่อนนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะทุกคน